หลายๆจังหวัดตอนนี้นะคุณเป็นไทยเขาจะมีชมรมผู้สูงอายุ
ครับ แม่นครับ
นะคะแล้วก็โรงเรียนผู้สูงอายุเพิ่นก็จะมาร่วมกลุ่มกันเฮ็ดกิจกรรมนั่นนู่นนี่แน่นะคะรวมทั้งการออกแบบนะคะ
อืม
Universal Design จะออกแบบเรื่องของการสถานที่หรือว่าการจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ที่นี่เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเบิงชมรมผู้สูงอายุอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ เพิ่นเป็นชมรมผู้สูงอายุที่เพิ่นบ่เขาเอิ้นว่าติดเตียงนะไม่ติดเตียงนะคะ
อืม
แต่ว่าเป็น
ให้ติดสังคมแทน
ติดสังคมแทนแล้วก็มีกิจกรรมค่ะคุณผู้ชมเพิ่นมาออกกำลังกายกันนะคะ และก็สนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวกันสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุบ้านนาโพ ตำบลพึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมกว่า 30 คน ที่มาร่วมฟ้อนรำในท่าต่างๆในช่วงเย็นของทุกวัน หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผู้สูงอายุจะร่วมกันทำเป็นประจำ เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายที่มองดูแล้วสวยงาม และสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้รับชมเป็นอย่างมาก นายธีรพงษ์ชัยรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเขต 5 อำเภอเมือง บอกว่า ชมรมผู้สูงอายุบ้านนาโพ จะมีฝึกซ้อมฟ้อนรำกัน ซึ่งแต่ละท่าที่รำนั้นจะเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชน เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย เน้นให้ผู้สูงอายุเป็นคนติดสังคม ไม่ติดบ้าน ไม่ติดเตียง ทำให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพจิตดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีตามไปด้วย นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มกันทำยาหม่อง พิมพ์เสนน้ำ ของชำร่วย กลุ่มทำผลิตภัณฑ์จักสาน และกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพภายในกลุ่ม
ส่งเสริมเรื่องของการรวมกลุ่มกันในการทำผลิตภัณฑ์ชุมชน การส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีรายได้นะครับ เมื่อเขามีกำลังกายกำลังใจที่แข็งแรงแล้วเนี่ยเขาก็มีการรวมกลุ่มกันในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักสวนครัว และเอามาขายในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มกันทำผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่างเช่น พวกยาหม่อง เรื่องของเครื่องจักสานเรื่องของกลุ่มตัดผ้า หรือไม่ก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีการแปรรูปวัตถุดิบในท้องถิ่น เอามาทำในแต่ละช่วงฤดูกาลก็ทำให้ชุมชนมีรายได้
หลังจากการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆแล้ว ก็จะนำสินค้าไปวางขายที่ตลาดชุมชน ที่เปิดตลาดไว้รองรับก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนมีรายได้ สามารถเลี้ยงดูตนเองได้ ส่วนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้สูงอายุนั้น ก็จะมีกองทุนหมู่บ้านไว้รองรับเช่นเดียวกัน เพื่อเป็นการเริ่มต้นของการประกอบอาชีพ และการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ดีขึ้น และยังมีการรวมกลุ่มกันของกองทุนในรูปแบบสหกรณ์หรือกองทุนส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน โดยให้คนในชุมชนรวมกลุ่มกันยื่นความประสงค์ในการขอกู้เงิน ซึ่งเป็นกองทุนที่ไม่คิดดอกเบี้ย แต่ต้องมีการชำระคืนภายใน 5 ปี ด้านนางสาวสุริยันพิลาน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 สมาชิกชมรมผู้สูงอายุบ้านโพกล่าวว่า กิจกรรมกลุ่มจะเน้นการสร้างความรักความสามัคคีเป็นหลัก การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนญาติทุกคน หากบุคคลไหนได้รับความเดือดร้อน ทางชมรมก็จะเข้าไปช่วยเหลือทันที เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ส่วนด้านสุขภาพนั้น ส่วนใหญ่ชมรมผู้สูงอายุจะมีสุขภาพดีทุกคน
ดูแลสุขภาพก็คือ มีการออกกำลังกายก็คือการรำ ทุกครั้งที่มีงาน คือเดือนหนึ่งเราจะ รำประมาณสองครั้งสามครั้ง แล้วก็จะมี ในส่วนของ อบตค่ะเขาจะมีการออกกำลังกายคือวันพุธนะคะ
ก็มีการออกกำลังกายทุกอาทิตย์ค่ะอาทิตย์ละ1 ครั้ง และวันธรรมดาเราก็รวมตัวกันที่วัดค่ะ เต้น ซ้อมรำค่ะ เรื่องอาหารการกินก็เราก็กิน ตามบ้านเราผักริมรั้วอะไรแบบนี้แหละค่ะเรากินแบบ สมุนไพรส่วนมากจะเน้นทางด้านสมุนไพรค่ะ
จะเห็นได้ว่าชมรมผู้สูงอายุบ้านนาโพเป็นชุมชนต้นแบบในการนำผู้สูงอายุมารวมตัวกันได้อย่างเหนียวแน่น เมื่อยามเจ็บป่วยก็มีการดูแลกันอย่างใกล้ชิด จะไม่ปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่อย่างโดดเดี่ยว ซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชุมชนนี้ โดยเฉพาะมีการเตรียมความพร้อมก่อนถึงวัยเกษียณอายุหรือ 60 ปีได้เป็นอย่างดี ขอให้ผู้สูงอายุทุกคนมีการออมเงิน มีการดูแลสุขภาพที่ดี ก็จะทำให้เดินทางเข้าสู่ผู้สูงอายุได้อย่างมีคุณภาพ ไม่เป็นภาระของบุตรหลาน และเป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อไป วิเชษฐ์ ปณตังถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงาน
นี่แหละครับความสุขของคุณแม่นะครับได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
เป็นผู้สูงวัยที่ติดสังคม
ค่ะ
นะครับ ออกมาเฮ็ดกิจกรรมออกมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินมาเว้ามาคุยกัน
ค่ะ อืมเบิ่งแล้วก็มีรอยยิ้มไปนำเดะ
นะ ครับ
คิดว่าเจ้าของจะไปเข้าชมรมใดดีนะ
อ๋อ
คิดไว้ <chuckles> ค่ะ
มีความสามารถหลายแม่นบ่